พม่า ลาว ที่หน้าด้านยังทำงานอยู่ที่ไทย มันไม่มีปัญญา พม่าทุกคนที่อยู่ประเทศไทยคือหมา ลาวที่อยู่ประเทศไทยทุกคนคือหมา
โอ้โห พาลไปทั่ว หาเรื่องคนอื่นไปทั่ว เพราะก่อนหน้านี้นะครับ พยายามที่จะยุแหย่ให้ไทยกับลาวมีปัญหากันนะครับ แล้วไม่ได้ผล คราวนี้ก็เลยออกมาด่า เพราะความอิจฉา กราบสบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดนะครับ ไอ้เขมรนะครับ ออกมานะครับ ออกมาด่าแรงงานลาวนะครับ แรงงานพม่านะครับ ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ บอกว่าโง่นะครับ ที่ยังทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับผม เขาเคยยุแหย่นะครับ ให้คนลาวนะครับ กับคนไทยนะครับ ทะเลาะกันนะครับ พยายามที่จะหาพรรคพวกนะครับผมเนาะ เพื่อที่จะมาโจมตีประเทศไทยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลนะครับ แล้วคราวนี้ ในเมื่อมันไม่ได้ผลนะครับ เขาก็เลยออกมาด่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาอิจฉานะครับ อิจฉาแรงงานลาวนะครับ แรงงานพม่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผม พี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ที่รู้ๆ กันอยู่เนาะ เขาไม่รับแรงงานเขมรนะครับ เพราะแรงงานเขมรนะครับผมนะ นะครับ เขาไม่เอาแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับผม ทางเขมรนะครับ ชาวเขมรก็เลยอิจฉานะครับ พาลนะครับ พาลไปทั่วนะครับ ออกมานะครับ ออกมาด่านะครับ ออกมาด่าแรงงานนะครับ แรงงานพม่า แล้วก็แรงงานลาวนะครับ โง่นะครับผมเนาะ ที่หน้าด้านนะครับ ทำอยู่ในประเทศไทยนะครับ แรงงานลาว แรงงานพม่านะครับ เพราะเขาอิจฉานะครับ เขาไม่ได้ทำงานที่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าพี่น้องชาวไทยไม่รับแล้วนะครับ เขาก็เลยเกิดความอิจฉานะครับ เพราะเขาไม่ได้ทำนะ เขาไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็คือชาวเขมรตกงานกันหมดนะครับ ทั้งแรงงานเก่า แรงงานใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือตกงานกันหมดนะครับ เขาก็เลยไม่พอใจนะครับ ที่คนไทยนะครับ ที่พี่น้องชาวไทยนะ ไม่รับเขานะครับ เขารับแรงงานลาวนะครับ แรงงานพม่านะครับ แล้วก็แรงงานที่เข้ามาทดแทนเขมรก็คือแรงงานเวียดนามนะครับ เขาไม่พอใจนะครับ เขาไม่พอใจที่พี่น้องชาวไทยนะครับ รับแรงงานเวียดนามนะครับ ที่เข้ามาทดแทนแรงงานของเขา ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ งานที่เขาเคยทำ แต่ตอนนี้นะครับ แรงงานลาวนะครับ แรงงานเวียดนาม หรือว่าแรงงานพม่านะครับ เข้ามาทดแทนเขานะครับ เขาก็เลยโกรธนะครับ เพราะก่อนหน้านี้พยายามที่จะหาพรรคพวกนะครับ หาพรรคพวก หาทีมนะครับ ซึ่งยุยงนะครับ ให้คนไทยกับคนลาวทะเลาะกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผล นะครับ ไม่ได้ผล แล้วก็พยายามที่จะยุแหย่แรงงานพม่านะครับ นะ แรงงานพม่านะครับ ให้โกรธคนไทยนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาไม่ได้โง่นะครับ ที่จะไปยุแหย่ ซึ่งแบบจะไปจูงจมูกเขานะครับ ให้เขาไปทะเลาะกันมันนะครับ เขาไม่ได้โง่ขนาดนั้น ก็รู้อยู่ว่านะครับ คนลาวกับคนไทยนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับ วัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมอันเดียวกัน ซึ่งภาษาก็คล้ายเคียงกันนะครับผมเนาะ ซึ่งแบบไม่ต้องใช้นะครับล่ามแปล คนลาวพูดไทยนะครับ พี่น้องชาวไทย คนลาวพูดไทยนะครับ คนลาวพูดไทยนะครับ คนลาวก็ฟังออกนะครับ แล้วคนลาวพูดลาวนะครับ พี่น้องชาวไทยก็ฟังออก นี่แหละครับ มันก็เลยเกิดความอิจฉานะครับ เกิดความอิจฉา ก็เลยอัดคลิปออกมาต่อว่านะครับ เพราะไอ้คนนี้นะครับผม ไอ้เขมรคนนี้นะครับ มันพยายามที่จะปั่นนะครับ ปั่นตลอดเลยนะ ปั่นให้คนไทยกับคนลาวเนี่ยทะเลาะกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ที่เขาพูดนะครับ ที่เขายุยงนะครับ นะ ก็คือเป็นด้านลบทั้งนั้นนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาอยากหาพรรคพวกนะครับ เขาอิจฉาแรงงานลาว แรงงานพม่านะครับ เขาอิจฉา ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะนะครับ สร้างความแตกแยก สร้างความปั่นป่วนให้กับแรงงานลาว แล้วก็แรงงานพม่านะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เขาพยายามที่จะเล่นงานนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผลหรอกนะครับ หยุดซะดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปยุแหย่ให้เสียเวลานะ เอาเวลานี้ไปทำมาหากินดีกว่า ไม่ต้องมาทำ ไม่ต้องมาพูดให้มันเสียเวลาหรอกนะครับ เขานะครับ เขาไม่ได้โง่ที่จะให้เขมรเนี่ยมายุแหย่ได้นะครับ เพราะเขารู้ว่าอันไหนผิด อันไหนไม่ผิด อันไหนควร อันไหนไม่ควร เขาแยกแยะออกนะครับ เขาฉลาดพอ เขาไม่ได้โง่นะ อย่าเอานิสัยตัวเองนะครับ ไปเปรียบเทียบคนอื่นนะ อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงไอ้เขมรคนนี้นะครับ นะ ที่ว่าปั่นนะครับ ปั่นกระแส ปั่นข่าวในตอนนี้นะครับ บ่าวลำก็ขอฝากถึงไอ้คนนี้นะ ไม่ต้องมายุแหย่ให้เสียเวลาหรอก ยังไงมันก็ไม่ได้ผล เพราะคนลาวกับคนไทยนะครับ เขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน วัฒนธรรมนะครับ ก็คล้ายกันนะครับ มันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องมายุแหย่นะครับ เอาเวลาไปสร้างเนื้อสร้างตัว เอาเวลานี้ไปช่วยเหลือชาวเขมรด้วยกันดีกว่า ที่กำลังตกงานอยู่ตอนนี้นะ ที่ว่าไม่ได้ทำงานในประเทศไทยแล้วนะครับ กลับไปก็ไม่มีงานทำนะ ไปแล้วก็อะไร ไปขอทานนะ ไม่มีงานทำแล้วกลับไปขอทานที่ประเทศเขมร ไปเอาเวลาเนี้ยไปช่วยเหลือ ประชาชนของตัวเองดีกว่านะ ญาติพี่น้องของตัวเองดีกว่านะ ไม่ต้องมาเสียเวลายุแหย่ให้มันเหนื่อย ให้มันเสียเวลาหรอกนะครับ ยังไงมันก็ไม่ได้ผล เพราะแรงงานลาว แรงงานพม่า เขาไม่ได้โง่นะ ไม่ได้โง่เหมือนแรงงานเขมรที่หลงเชื่อฮุนเซนนะ ที่ว่าหลอกกลับไปทำงานในประเทศ มีงานให้ทำ มีเงินเดือนดีนะ แล้วชาวเขมรก็โง่หลงเชื่อนะ นั่นแหละ กลับไปคิดดูให้ดี ก่อนที่จะมาว่าคนอื่น ว่าคนอื่นโง่ที่แบบอะไรนะ ยังหน้าด้านทำงานในประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะ เอาเวลานี้ไปทำมาหากินดีกว่านะ อย่ามาสะเอะ อย่ามาเสือกเรื่องของคนอื่นนะ ไอ้เขมร ฝากไว้ด้วยนะ ไม่ต้องไปอิจฉาคนอื่นให้มากนะครับ นะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวลาวนะครับ ฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะ ส่วนบ่าวลำนี่ โอ้โห ฟังแล้วแบบขึ้นเลยครับ วันนี้โมโหมากนะ ที่มาหาว่าคนอื่นโง่ ไม่ต้องเอานิสัยตัวเองไปตัดสินคนอื่น ไม่ต้องคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะโง่เหมือนตัวเองนะ เขมรนะครับ เอาเวลาเนี้ยไปทำมาหากิน ไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เอาเวลาที่มาอิจฉาคนอื่นเนี่ยนะ ไม่ต้องมาอิจฉา ไม่ต้องมายุแหย่ จำไว้นะครับ ฝากถึงด้วยนะ เอามันไปดูแลด้วยนะครับ เอามันไปรับยาด้วยไอ้เนี่ยนะ มันอาจจะบ้าแล้วแหละ เพราะมันอิจฉาจนบ้าจนหลอนนะครับ เอามันไปดูแลด้วย พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ เอาไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะ เผื่อมันจะดีขึ้น เผื่ออาการของมันจะดีขึ้น เผื่อมันจะคิดได้นะครับ ไม่ต้องไปยุแหย่คนอื่น ไม่ต้องเอาประเทศของคนอื่นอะไปนะครับ ไปอันนั้นกับนะ ไม่ต้องไปอันนั้นกับคนอื่นนะครับผมนะ พี่ๆ นะครับ ฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ